เออขึ้นเอาขึ้นนี่นะอีแม่เดี๋ยวคุณครูพาเฮ็ด ขันกันเฮาขึ้นน้ำพุ่นเฮาก็สิย่างจังจะลงพี่มันก็สิลงยาก ขึ้นบ่ได้บ่ซ้ำนี่ใกล้ก้าวขึ้นเลยบ่ได้บ่ ก้าวขึ้นเลยบ่ได้บ่ครู โอตีนสินมันจ้อม ตีนสินจ้อมมันก้าวบ่ได้เอาครูจะพาขึ้นนะอีหล่ะ เออเอาครูพาเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังซั่นล่ะครูว่า แนมครูไว้เออ เอาไปบัดนี้ คุกเข่าจังจะจังจะนะเออ เอาอย่าเหยียบตีนสินเจ้าของเฮียได้แล้วลูกเอ้ย อีหล่าน้อยยิ้มให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ตกใจเลยดิ เออนางเรียกคู่แม่ให้เบิ่งคู่แม่ห้อยเออคู่บ่ทันไปเฮ็ดแม่ เออวางวางลง วางลงแล้วก็กราบสามทีกราบพระรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมแล้วก็คุณพระสงฆ์ สามเทือ ให้ยกคืน เอออวยมาบัดนี้จังจะจังจะมา เอาให้ถ่าสิ้นอีหลาอีหลากูมีสิ้นนะมู เอาถ่าสิ้นจังน้อยหนึ่ง ปีหน้าสิเข่งเลยครับ ปีนี้ซ้อมไว้ เอามาสุคนอยู่บ่อนไม่ก็เลย เฮ็ดปากมุมมับมุมมับไปเอาไม่บ่ลูก เออเอาหามันคือเอาเชิญครับ
เอาไหม เอาเลย
เอาเว้าอีหล่าเว้า
กราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้ทรงศรีอันประเสริฐ เรียนคณะกรรมการ ผู้ทรงเกียรติทุกๆท่าน และขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้มาร่วมงานในมื้อนี้ทุกๆคน
พวกดิฉัน สรภัญญะแหลมทองน้อย มื้อนี้ นำบทกลอนสรภัญญะมาขับร้องสามบทกลอน บทกลอนแรก มาลาบูชาคุณ บทกลอนที่สอง ประเพณีสิบสองเดือน บทกลอนที่สามคือก่อนล่า เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระพุทธผู้สูงสุดในโลกา มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชา คุณพระธรรมอันน้อมนำเกิดปัญญา มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ขอบูชา คุณพระสงฆ์ผู้ดำรงศาสนา มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณบิดา ขอบูชา คุณบิดา คุณมารดา ที่เลี้ยงมา มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาครูผู้สอนบูชา ครูผู้สอนผู้เขียนก่อนสรภัญ ดอกไม้เก็บใส่ขัน ดอกไม้ เก็บใส่ขันตั้งเป็นทานอยู่ซ้อนหลอน ปวงข้าพานงกรปวงข้า พระนงกรจงทาวรถูกองค์เถินขออนุญาตเปลี่ยนทาก็ได้ค่ะเด้อ มีตัวผู้ใหญ่ๆโอ้ เออเปลี่ยนมาทางนี้เด้อล่ะเด้อมา
ตาหักเห็นยังกับตาหัก เริ่มตาพุทธอิฐไปละตาหัก
ประนมก่อนก่อนจะกล่าว ประนมก่อนก่อนจะกล่าวถึงเรื่องราวประเพณีของไทย ยี่สิบสองพี่น้องโจดจำ ยี่สิบสองพี่น้องโจดจำคือวัฒนธรรมอีสานเฮานานมา เดือนอายบุญเข้ากัน เดือนอายบุญเข้ากรรมภาวะฟังธรรมทำใจให้ดี เดือนยี่บุญคุณลาน เดือนยี่บุญคุณลานถึงเดือนสามทำบุญเข้าจี เดือนสี่บุญพระเว เดือนสี่บุญพระเว ฟังพระท่านเทศเรื่องคาถาธรรม เดือนห้าวันสงกรานต์ เดือนห้าวันสงกรานต์ทรงพระประทานดอกคูณบานอ่อนอ่อนเดือนหกบุญบั้งไฟ เดือนหกบุญบั้งไฟเสียงเสอกันใหญ่โอฮาโอกันมา เดือนเจ็ดเลี้ยงปู่ตา เดือนเจ็ดเลี้ยงปู่ตาวันเข้าพรรษาตรงกับเดือนแปด เดือนเก้าข้าวประดับดิน เดือนเก้าข้าวประดับดินเดือนสิบไม่สิ้นเรียกข้าบุญเข้าสา เดือนสิบเอ็ดออกพรรษา เดือนสิบเอ็ดออกพรรษาสิบสองนั้นนาเรามาลอยกระทง ยี่สิบสองพี่น้องโจดจำ ฮีสิบสองพี่น้องจดจำเสียงแคนเสียงลำเบาคำพายา จบบทก่อนเพียงเท่านี้ จบบทก่อนเพียงเท่านี้จำให้ดีเด้อพี่น้องทุกคน ขออยากเปลี่ยนท่าค่ะ
อึบ
มีแต่ผู้ใหญ่ๆมันปวดขาแม่
เกือบเป็นงวย
พวกดิฉันขอกราบลา น้อมวันทา ขอกราบไม้ พวกดิฉันขอกราบลาน้อมวันทา ขอกราบไหว้ ขอลาผู้เจริญจงเพลิดเพลินทุกเวลา ความทุกข์ยาราวีทั้งพี่เนรและพระสงฆ์ โลคาและพยาความอุบาทอย่าได้มี ฉันนี้จะจากไปด้วยอะไร ใจปราณี ขอลาผู้ทรงศีลลามนทิ้งเครื่องเศร้าหมอง ถ้ามี งานที่สองจะ ปลองดองกันเข้ามา ลาแล้วจากสถานอันเบิกบานมีไล่ตา นานแล้วจะลาก่อนพระท่านพรพวกฉันเถิด ขอบคุณค่ะ
เอาเป็นตาหักนะครับแบบไรเดียงสา นำโดยคุณครูวัดดีเขียวอ้วนเรียกว่าคุณครูจ๋าคุณครูจากโรงเรียนบ้านแหลมทองในนามของคณะแหลมทองน้อยอ่ะผมถามพักแล้วอีกผู้หนึ่งที่ถากันนั่นบ่แม่นมาบ่ท่านดอกครับอ่ะตั้งไปลี่ <laughs> อันผู้มาบ่ท่านน่ะตั้งไปลี่ดอก <laughs> อ่ะซ้อมมื้อแลงว่านเทื่อนึงแล้วก็มาซ้อมกันมื้อเช้าอีกเทื่อนึง